ฮัลโหล สวัสดีนะคะเพื่อนๆ โอ้ยลืมเปิดเสียงตลอดเลย เดี๋ยวดูแป๊บนะคะ โอเคมาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอเค ช่วงนี้แม่หมออาจจะอัดคลิปได้ไม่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 ได้ทุกวันนะนะคะ แต่จะพยายามมากๆในการที่จะมา ทำให้ทำทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็วุ่นวายอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ คราวนี้ แม่หมอเวลาทำแรนดอมมานะ บางทีก็จะจดเอาไว้ในสมุด แล้วก็จับฉลากขึ้นมาว่าวันนี้เราจะทำแรนดอมอะไรนะคะ หลายหลายคนเลยที่เป็น เอฟ ซี แม่หมอในช่วงเวลาเนี้ย เขาอยากให้แม่หมอทำเกี่ยวกับว่า เมื่อคุณเงียบกริบ อะไรจะเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขาในฝั่งคุณและเขาอะค่ะ ชีวิตของคุณและเขาเนี่ยจะเป็นยังไงอะนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเลือกพลังงานไพ่ เอาไงดีอะของเราเป็นกุหลาบแล้วกันนะ <laughs> ของเราเป็นลูกกุหลาบนะคะ แล้วของเขาเป็นเป็นไพ่สำรับเนี้ย นะคะ โอเคเนาะ คราวนี้เดี๋ยวแม่หมอจะสับจะสับไพ่แล้วก็วางแล้วก็พลังงานนะ ถ้าแม่หมออ่านไพ่ก็คือเราจะไม่ใช้ คือถ้าเป็นฝั่งนี้เป็นของเขานั่นคือของเขาหมายถึงว่า คู่กรณีของพวกคุณนะคะ เราไม่สลับแบบไว้เวอร์ซ่าแบบว่าสลับฝั่งได้หรืออะไรเงี้ย ถ้าพลังงานคืออยากให้มันชัดเจนไปเลย นี่คือฝั่งของคุณหรือฝั่งของคนที่เป็น เอฟ ซี ของแม่หมอหรือฝั่งแม่หมอนั่นเอง เพราะนั้นเนี่ย แม่หมอจะไม่สลับโอเคไหมนะคะ ว่าอ้าวอันนี้เป็นพลังงานฝั่งเขาไม่ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวงง เอาที่มันชัดไปเลยนะคะ ตามนี้เนาะจัดกล้องอีกนิดนึงละกันทำไมมันดูไกลเกิน โต๊ะมันช่วงนี้มันแคบนิดนึง ค่ะนะคะมา อ่ะคนนี้สับพอยัง เรามาดูนะคะ พลังงานในฝั่งเขาเมื่อคุณเงียบกริบ อะไรจะเกิดขึ้นระหว่างชีวิตเขาและชีวิตคุณนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์บอกกล่าวด้วยนะคะ คราวนี้ทุกคนฟังนะ ไม่ว่าพลังงานจะออกมาเป็นแบบไหน เราต้องยอมรับมันแล้ว มันก็ไม่ได้ตรงกับใครทุกๆคนใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าใครเนี่ยนะอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ให้แอดไลน์ ไอ ดี แม่หมอมานะ แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า นะคะ แล้วเรามาเช็คดวงส่วนตัวกันนะคะ ครึ่งชั่วโมง สามร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งชั่วโมง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โอเคสำหรับคนที่ ตามใน TikTok แล้วรบกวนไปตามใน YouTube ให้ด้วยนะ นิลินนะคะ N I L I N D A ว่า T A R O T แปดแปด นะคะ ตามให้ด้วยแล้วดูโฆษณาให้เราด้วยนะคะสำหรับอ้อขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่ เอฟ ซี ส่งไปให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วตอนนี้ก็คือแม่หมอจะพยายามนะ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีเวลาก็ตาม จะพยายามที่จะมีคลิปออกมาให้ได้เรื่อยๆนะคะ ถึงไม่ทุกวันก็จะจะถี่อ่ะจะพยายามจะพยายามทำนะคะ นะ แล้วสำหรับเพื่อนๆนะ ถ้าใครเนี่ย อยากให้ทำแรนดอมอะไรอ่ะเขียนคอมเมนต์ใต้โพสต์ไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยว จะมาจดเก็บเอาไว้ว่าจะทำอะไรเราจะจับฉลากก็ได้ว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะคะคราวนี้พลังงานในฝั่งของเขาเป็นเอ่อเป็นคนชาวธาตุอะไรลัคนาอะไรหรือมีอะไรบางอย่างที่แม่หมอจะพูดได้บ้าง Page of Pentacles คือตอนนี้เขาเป็นชาวธาตุดินได้นะแล้วเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ Page of Pentacles ฝั่งคู่กรณีนะไม่ใช่ฝั่งคุณนะโอเคนะเราไม่สลับนะคะเขาจะเด็กกว่าคุณได้นะคะเป็นคนที่ยืนแบบ เหมือนโดดเดี่ยวนะเหมือนแบบยืนได้อะแหละยืนเป็นคนบุคลิกคือเป็นคนที่ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ค่อยพึ่งพาอาศัยใครอะค่ะนอกจากสุดแล้วจริงๆคนคนนั้นนะคะเป็นคนที่แบบนิสัยเด็กกว่าหรือว่าเด็กอ่อนวัยกว่าอ่อนอ่อนปีกว่านะคะเป็นคนที่แบบดูนิ่งๆเฉยๆไม่ค่อยแสดงความรู้สึกหรือเรียกอย่างว่าเป็นคนที่เป็นชาว อ่าไม่ใช่เป็นเป็นเป็นชาวธาตุดินเนาะกันย์พฤษภมังกรได้ด้วยอะนะคะโอเคค่ะมาพลังงานในฝั่งเขาเป็นยังไงต่อคะวันนี้เราจะทำเป็นกี่ตอนอาจจะไม่ไม่เกินสามตอนอะนะคะ นะคะมีไข่ติ้งติ้งมา โอเคมาค่ะ Queen of Cups ก็เป็นชาวธาตุน้ำได้พลังงานเขากำลังเรียกร้องอะไรบางอย่างเขาถ้าสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าคนคนนี้ผูกพันกันมายาวนานแล้วมันมีพลังที่แบบสื่อถึงกันได้หรือว่า หรือว่า พลังงานของของ Queen of Cups เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่คิดถึงเรื่องราวเก่าๆหรือกำลังส่งพลังงานหรือกระแสจิตหาอีกฝั่งหนึ่งได้นะอันนี้คือฝั่งของเขาที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการพลังงานอะไรบางอย่างเนี่ย Queen of Cups แล้วเขาเป็นคนที่เป็นคนที่มีเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับ ทะเลแม่น้ำหรือชอบสีฟ้าหรืออะไรได้แล้วก็เป็นคนที่ ชาวธาตุน้ำกันพฤษภเอ้ย เดี๋ยวนะขอขอสมาธิกรกฎมีนพิจิกได้นะคะโอเคนะคะเนี่ยแหละแล้วก็มันจะมีอะไรอีกอะในฝั่งของเขาแม่หมอดูแป๊บนึง The Chariot ทำไมอะถ้ามันเป็นรักทางไกลได้นะหรือเป็นชาวต่างชาติได้นะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาหรือมันมีใครบางคนที่เคยแบบห้ำหั่นทะเลาะกันมาได้ The Chariot หมายถึงคนที่คู่กรณีของคุณน่าจะเคยเป็นเป็นบุคลิกที่แบบคุยกับคุณแล้วชอบเถียงกันชอบทะเลาะกันชอบแบบโมโหใส่กันนะคะ Chariot ก็คือคนที่แบบว่า ไม่ไม่เหมือนกันทั้งนิสัยแล้วก็แบบ คือถ้าเกิดอีกคนนึงอ่อนโยนมากๆอีกคนจะนิ่งๆเฉยๆไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกเก็บไว้ในใจเออจะเป็นแบบนั้นอะแต่ก็ยังไม่อยาก คือมันขาดกันไม่ได้อะนะจริงๆแล้วเอาจริงๆม้าตัวเดียวสามารถควบไปไหนได้แต่มันเหนื่อยใช่ไหมแต่ Chariot นี่คือสองตัวถึงแม้จะทะเลาะกันบ้างรำคาญกันบ้างแต่เวลาไปไหนควบไปด้วยกันอะมันไปทั้งไวกว่าแล้วก็เหนื่อยน้อยกว่ามันเหมือนแบ่งพลังมันเหมือนจริงๆคลิปวันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยสำหรับคนที่มีจิตวิญญาณตรงกันพวก twin flame ได้นะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของ Queen of Cups ถ้าฝั่งคุณนะขึ้นมาเป็น King of Cups นี่แสดงว่าคุณทั้งคู่อะนะคิดถึงกันมากๆเลยแต่อยู่ใน ที่ของตัวเองเหมือนกับว่าฝั่งของเขามันเหมือนคนที่จะทนความนิ่งเงียบไม่ไหวอ่ะ Queen of Cup เนี่ยเป็นคุณได้ในลักษณะของคนที่แบบเงียบหายไปก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือไม่พูดไม่อะไรแล้วมันน่าจะมีเรื่องราวนะเนี่ยถึงมันจะไม่มี Tower เกิดขึ้นแต่ว่า Chariot นี่คือคนที่ฟาดฟันยอมหักไม่ยอมงอจริงๆแล้วมันต่อจากคลิปของ Twin Flame ก่อนหน้านี้ได้อะค่ะทุกคน ทุกคนกลับไปย้อนดูได้นะเพราะว่าไพ่ของ Twin Flame ขึ้น Chariot ด้วยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบนิสัยแบบเชื่อมั่นในตัวเองสูงคิดเป็นทหารตำรวจได้เป็นคนในเครื่องแบบได้เป็นเกี่ยวกับการเดินทางได้พวกผู้คนในของคุณอาจจะเป็นแอร์เป็นนักบินหรือว่าเป็นคนที่เกี่ยวกับการเดินทางได้ทั้งหมดนะ Chariot นะชาวต่างชาติได้นะคะอืมคราวนี้เรามาเช็คพลังงานในฝั่งของของคุณกันบ้างว่าตอนนี้ตัวคุณเป็นอย่างไรหลังจากที่เริ่มเงียบกันแล้วนะคุณเริ่มเงียบ Page of Cup ตัวคุณนะนะคะเป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะมีนกรกฎพิจิกได้อะนะคะแล้ว Page of Cup ขึ้นคือมันเป็นพลังงานของการให้อภัยอะค่ะการการที่แบบต่อให้คุณเงียบกริบแต่คุณไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรแบบเหมือนคุณปล่อยวางนะแม่หมอมองว่าคุณปล่อยวางกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเหมือนเห็นไหมสามดาบกลับหัวปกติถ้าเวลามีเรื่องราวอะไรบางอย่างต่อกันแล้วไม่สบายใจเนี่ยตัวคุณเองอะค่ะ จะจะเป็นฝ่ายที่ที่ทุกข์มากนะทุกข์มากทุกข์จริงๆแล้วเวลาที่ทะเลาะกันไม่ว่าจะโดนทำร้ายมากี่ครั้งกี่หนนะตัวคุณเป็นคนที่แบบ เยียวยาตัวเองได้แล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ให้อภัยฝั่งเขาได้เสมอ แต่มาในวันนี้ คุณเหมือนกับถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะถ้าเกิดเกิดเรื่องราวการห้ำหั่นหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ตามเนี่ยนะคะตัวคุณจะหนักเลยสามดาบแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณก็พร้อมแล้วที่จะปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเป็นเรื่องของ โชคชะตาหรืออะไรบางอย่างแต่คุณอาจจะไม่โกรธแค้นนะเพราะสามดาบกลับหัวคุณไม่ไม่มันคือเจ็บไหมเจ็บรู้ไม่รู้แต่ก็คุณก็พยายามปล่อยเดี๋ยวขอดูอีกใบว่าพลังงานคุณเป็นยังไงต่อไปต่อเห็นไหมสามถ้วย <laughs> พลังงานคุณคืออะไรรู้ป่ะ คุณเคยคิดว่าสิ่งที่ทะเลาะกันทุกครั้งที่เวลามีปัญหากับคนคนหนึ่งอะ ที่เขาห้ำหั่นคุณอะจะเอาชนะคุณหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าจะเล่นเกมหรือเปล่าอันนี้ก็ คือฝั่งเขาจะรู้ดีที่สุดตัวคุณก็แค่แค่รู้สึกอย่างนั้นนะนะแต่ว่าทุกๆครั้งที่เวลาเขามีเขาเขาไม่ยอมคุณนะยอมหักไม่ยอมงอจะต้องเป็นฝ่ายที่ถูกต้องเสมอคุณจะเป็นฝ่ายที่ผิดเสมอ แล้วเขาก็เป็นฝ่ายที่ชอบเงียบนิ่งหายไป แล้วก็สักวันหนึ่งคุณก็จะกลับไปง้อเขาไปไปให้โอกาสเขาหรือว่าไปพูดดีกับเขาไปขอโทษขอโพยเขาในทุกๆครั้งอะนะในวันนี้แม่หมอมองว่า คุณรู้สึกว่าการการการทะเลาะกันล่าสุดอะเนี่ยคล้ายๆ Twin Flame รอบรอบที่แล้วอะค่ะเพิ่งคลิปก่อนหน้านี้เองที่ว่ามีการทะเลาะกันนะคะบางคนสามชั่วโมงสามวันสามอาทิตย์สามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะมันเหมือนกับว่าคุณคุณตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่า มันต้องเจ็บปวดคุณต้องทรมานคุณอยู่ไม่ได้หรอกถ้าขาดเขาในจิตที่คุณคิดก่อนที่มันจะเกิดเรื่องราวเกิดปัญหา แต่เปล่าคุณรู้สึกว่าคุณยอมรับคุณยอมรับแล้วว่า ถ้าเขาถ้าเกิดเขาเคยล่าสุดเขาพูดอะไรหรือทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวอะ แต่คุณไหว <laughs> คุณรู้สึกว่า ไม่เป็นไรหรอกในเมื่อในเมื่อพูดมาแล้วหรือว่าทำไปแล้วนั่นคือความจริงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณยอมรับมันแล้วคุณก็ปล่อยวางคุณก็คุณไม่อยากเจ็บแล้วคุณก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คุณคิดว่าคุณจะเจ็บเพราะว่าคุณรู้สึกว่า คุณทำดีที่สุดแล้วอะคุณเป็นทุกอย่างที่ดีที่สุดแล้วสำหรับตัวคุณเองและสำหรับคนรอบข้างคุณและสำหรับตัวเขาด้วยเพราะฉะนั้นคุณไม่รู้ว่าคุณจะเจ็บไปเพื่ออะไรในเมื่อคุณเป็นคนที่มีแต่ให้พลังงานดีๆมีแต่ให้เขาอย่างเงี้ยคุณก็เลยไม่ไม่ไม่รู้ว่าฉันต้องเจ็บอะไรอ่ะในเมื่อฉันเป็นฝ่ายทุ่มขนาดนี้เดี๋ยวเราไปต่อที่ตอนที่สองนะคะ ค่ะเพื่อนๆไอแอปติดกิฟนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาก็ขึ้นกิฟเดี๋ยวเขาก็ไม่ขึ้นนะแม่หมอก็ขี้เกียจ <laughs> เป็นอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะคะหน้าสดไปเลยแล้วกันนะคะโอเคค่ะมาคราวนี้เขาในฝั่งของเขามันจะมีพลังงานการ take action นะเขาจะวิ่งตามอะไรบางอย่างแต่บางทีมันบางครั้งถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกคนคนนี้นะไม่มีวันหรอกที่จะมาวิ่งตามคุณหรือว่า ดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิตอะคงไม่มีวันอะเพราะคนคนนี้น่าจะแบบมีความเป็นตัวเองสูงแล้วเป็นคนที่แบบง้อใครยากอะไรเงี้ยคุณอาจจะคิดแบบที่แม่หมอคิดใช่ไหมเอออย่างเงี้ยแล้วเขาจะแล้วแล้วอย่างเงี้ยเขาจะทำจริงไหมหมอมาดูดีกว่าเขาจะทำจริงไหมสิบเหรียญสำหรับบางคนนะบางคนก็เป็นครอบครัวไปแล้วก็ได้นะสำหรับคนที่มาดูแรนดอมเนี้ยเขาตามนะแล้วเขาเพราะอะไรปะเพราะว่าบางคนถ้าใครยังไม่เคยเป็นเป็นแบบครอบครัวเดียวกันอะจริงๆแล้วใจลึกๆเขาอะเขาน่าจะคิดเกี่ยวกับว่าคุณนะคือคนสำคัญขนาดสิบเหรียญน่ะ <laughs> แม่หมอมองว่านะเราไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างหรือว่าอวยใครแล้วว่ายังไงนะเราอ่านตามพลังงานถ้าเขาไม่ตามไพ่พวกนี้จะไม่ขึ้นแน่นอนอ่ะอืมเพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขาขาดคุณไปอ่ะมันเหมือนขาดบางอย่างอ่ะสิบเหรียญที่มันเคยมีมันจะไม่เต็มนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาดูจริงไหมฝั่งคุณนะไม่ยังไม่ต้องไปดูนะว่าพลังงานของคุณน่าจะน่าจะยอมปล่อยอ่ะปล่อยเขาอ่ะคือไม่คุยก็ไม่คุยก็คือจบก็จบอะไรเงี้ยอันนี้ของเขาทำไง Page of Swords เขารู้เลยว่ามันยุยากมากในการที่จะดึงคุณกลับเขารู้เลยว่างานนี้ยากแล้วเพราะว่าคุณไม่น่าจะมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าการที่คุณเลือกที่จะเงียบอย่างเงี้ยมัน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 ไม่ปกติอ่ะเพราะปกติคุณต้องตามตามแน่นอนคุณจะต้องขอโทษบางครั้งคุณจะต้องขอโทษเขาในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณก็ไม่ได้ผิดอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าทุกๆครั้งคุณจะเป็นคนใจดีและใจอ่อนเสมอเลยอะค่ะเนี่ยแล้วพอเขาบอกว่ามันยากมากแล้วเขาจะ Page of Swords ช่วงแรกๆเนี่ยเขา มันคว่ำหัวมานะเพราะมีความรู้สึกว่า คือกริบจริงๆอะสำหรับฝั่งคุณคือเขามองว่าคุณกริบจริงๆ Page of Swords คือคุณไม่ทักไม่คุยไม่อะไรทั้งนั้นคือเพจเพจอย่างเงี้ยคือยังไงเนี่ยไม่ว่าจะมีอุปสรรคไงคุณก็จะข้ามไปหาเขาไม่ว่าคุณจะต้องผิดกี่ครั้งกี่หนหรือว่า ต้องขอโทษครั้งที่ล้านอะไรเงี้ยคุณก็ยอมในความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่าคุณรู้สึกว่า คุณก็รู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องคอยดึงคนคนนี้เข้ามาในชีวิตทั้งๆที่ฉันก็ไม่รู้เลยว่าเขาอะเติมเต็มให้ฉันจริงหรือเปล่าฉันต้องมานั่งเขียนข้อดีข้อเสียว่าการมีอยู่มันดีหรือเปล่าเอาจริงๆนะคุณแค่คิดคุณก็รู้แล้วว่ามันมันมันไม่เต็มเลยอะสำหรับเขาไม่ได้ทำอะไรคุณรู้สึกเต็มไงคะใช่ไหมคราวนี้เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากแล้วคุณกิบในการที่เขาจะจะทำยังไงให้คุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์โอ้โหตายละหกถ้วย ถ้าใครได้หกถ้วยนี่มันมันยากที่มันคนคนนี้นะลึกๆในใจอ่ะเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขารู้สึกลึกซึ้ง ดีฟกับคุณหรือว่าผูกพันกับคุณจังเลยเขาไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์นี้มันคืออะไรอ่ะแต่ถ้าจะให้ทิ้งคุณไปปล่อยคุณไปอ่ะมันเป็นอะไรที่เขาแบบมันเหมือนสิบเหรียญที่หายไปอ่ะ คือสิบมันจะไม่เต็มอ่ะมันจะค่อยๆลดลงเหลือเก้าแปดเจ็ดอะไรไปจนศูนย์อ่ะเขารู้สึกอย่างนั้นอ่ะแล้วหกถ้วยคือเขาพอคุณเริ่มกิ่มจริงเขาจะรู้สึกแล้วว่า เขาเขาจะสูญเสียคนคนหนึ่งอ่ะที่เคยแบบที่รู้จักกันมายาวนานและเป็นคนที่เคยแบบใส่ใจเขามาเสมอคบประหงมเขามาเสมอตั้งแต่ตั้งแต่เห็นไหมมีความรู้สึกว่าตั้งแต่เขาเขาเขายังเป็นวัยรุ่นเป็นคนที่แบบยังไม่เติบโตอ่ะจนวันนี้เขาโตแล้วเขาเนี่ยทุกคนโตกันหมดแล้วอย่างเงี้ย คุณคุณอยู่กับเขามาสำหรับบางคนเนี่ยพลังงานเนี้ยน่าจะรู้จักกันไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าหกปีถึงสิบปีด้วยซ้ำอ่ะอืมถ้าเกิดเขาจะปล่อยคุณไปจริงๆอ่ะคุณจะขาด เขาจะขาดคนคนอย่างคุณไปเลยทั้งชีวิตเนี้ยคุณจะไม่กลับไปอีกอ่ะเพราะคุณ เพราะว่าตอนนี้เขาคิดหนักเลยนะอืมเขาคิดหนักเลยนะ Eight of Swords เขาคิดเลยนะคิดว่าเขาจะทำยังไงดีอ่ะเขาคิดทุกสิ่งว่าถ้าเขาทักมาก่อนเขาจะเสียอีโก้ไหมแต่ก็ถ้าเขาไม่ยอมลดอีโก้ลงก็จบอ่ะจบจริงเพราะว่าคุณรู้สึกว่า เขาทำกับคุณรุนแรงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่หมอมาดูฝั่งคุณว่าทำไมเขา คุณถึงกล้าตัดสินใจที่จะ move ออกไปวิตอนนี้ฝั่งคุณเป็น The Sun แล้วอ่ะเพราะคุณรู้สึกว่า ทำไมอ่ะทำไมคุณเป็น The Sun ไปแล้วเพราะคุณคุณเจ็บจนพอแล้วอ่ะคุณตื่นแล้วอ่ะคุณรู้สึกว่า คุณตัวคุณอ่ะคุณมีคุณค่าในตัวคุณเองนะเอาจริงๆคนที่มาดูเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพลังงานของ The High Priestess เนี่ยคือคนที่มีความมีเสน่ห์ในตัวเองอ่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและเป็นคนที่มีเซนส์หรือว่า แบบ สามารถที่จะที่จะ พัฒนาตัวเองได้แบบไปได้ไกลอ่ะคือ High Priestess นี่เป็นคนที่มีพลังลึกลับในสิ่งที่เขาเดาใจไม่ออกนะว่าคุณจะไปขาวหรือจะไปดำตอนนี้พลังงานในฝั่งของคุณเขาดูคุณไม่ออกแล้วว่าคุณจะตามเขาไหม ตามหรือว่าไม่ตามเขาไม่รู้แล้วตอนนี้เขาเริ่มงงเพราะว่ามันต้องต้องมีเรื่องราวบางอย่างที่มันค่อนข้างโหดมากคือแบบ คือโหดต่อคุณแหละแล้วคุณก็เลยรู้สึกแบบ ไม่ไหวถ้าแม่หมอตอบเลยนะถ้าเขาถ้าเขาเป็นฝั่งที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็น เอฟ ซี แม่หมอแล้วเป็นฝั่งตรงข้ามของ เอฟ ซี แม่หมอคู่กรณีอ่ะ เขาไม่ไป เอฟ ซี แม่หมอจะไม่ไปต่อรอบนี้อ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดทางคุณอ่ะจะทำจะอยากได้ เอฟ ซี แม่หมอคุณต้องต้องทำอะไรเพื่อดึงความสัมพันธ์นี้กลับเอาเองเนาะคนนี้ เอฟ ซี แม่หมอเป็น The Sun ละเพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขาปล่อยเขาจะเป็น The Sun เพราะว่า <laughs> โอ้ยเขาปล่อยจริงด้วยคุณรู้สึกว่าแปดดาบคุณทุกข์กับความสัมพันธ์นี้มายาวนานเหลือเกินบางคนแปดอย่างต่ำแปดเดือนบางคนแปดปีอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่าถ้าคุณยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ คุณทุกข์นะคุณไม่ไหวอ่ะแล้วเขาจะมาทำให้คุณรู้สึกแบบ อึดอัดอยู่อย่างเงี้ยเหรอความชัดเจนก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีสักอย่าง คุณก็เลยตอนที่คุณเจ็บสุดอะค่ะแม่หมอมองว่ารอบนี้คุณน่าจะเจ็บสุดจริงๆอะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณทนกับความพยายามนี้มายาวนานแล้วคุณน่าจะโดนซ้ำๆเจ็บซ้ำๆจนรู้สึกว่า มันไม่ไหวอะจนคุณรู้สึกว่างั้นคุณคุณคุณคว่ำโต๊ะเลยนะคว่ำคว่ำโต๊ะคือตุ้มโอเคฉันฉันฉันพอถ้าคราวนี้เธอไม่กลับมาถ้าคราวนี้ ฉันหยุดตามแล้วเธอไม่ไม่ทำอะไรงั้นก็ไม่เป็นไรฉันฉันพร้อมจะอยู่กับชีวิตของตัวฉันได้เองแล้วเพราะว่าคุณเยียวยาตัวเองมาหลายรอบแล้วมันมันไม่น่าจะต่ำกว่าสามครั้งอะสามถึงสามสี่ครั้งละที่เกิดเหตุการณ์เรื่องราวเดิมๆแล้วก็ ยังเป็นแบบเดิมอีกและทำร้ายกันและกันอีกแล้วก็ คุณเจ็บอะเจ็บมามากแล้วตอนนี้คุณคุณพักแล้วคุณคุณตูมเลยนะ คุณเป็น The Sun แม่หมอนึกถึงคำพูดของโค้ชจิ๊บอันหนึ่งนะที่เขาบอกว่าเวลาคนเราจะจะไปจากชีวิตใครสักคนหนึ่งหรือว่า move on ได้ดีที่สุดอันนี้น้องน้องสาวส่งมาให้ดูน้องสาวสุดที่รักเลยนะคะ <laughs> ส่งมาให้ดูนะคะขอบคุณน้องมากๆนะไม่เอ่ยชื่อนะแล้วก็ เอ่อโค้ชจิ๊บโค้ชจิ๊บพูดอะไรบางอย่างคือมันมีผลมีมีประโยชน์ต่อที่แม่หมอทำคลิปดูดวงดูความรักเนี่ยจะได้มาสอนเพื่อนๆหรือมาพูดให้เพื่อนๆเข้าใจได้โค้ชจิ๊บท่านโค้ชจิ๊บเขาพูดว่าคนเราอาจจะ move on ได้สำเร็จคือหนึ่ง มันต้องเจ็บ เจ็บสุดๆเจ็บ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 แล้วง้อเจ็บแล้วง้อเจ็บแล้วง้อง้อแล้วเจ็บง้อแล้วเจ็บง้อแล้วก็ยังเจ็บอีกเพราะฉะนั้นนั่นแหละ คุณจะรู้สึกว่างั้นฉันพอแล้วเรื่องอะไรฉันต้องมานั่งทำร้ายตัวฉันเองอะ ก็ง้อแล้วไง ทุกอย่างทำมาหมดแล้วหลายปีที่ผ่านมาใครง้อใครขอโทษทั้งทั้งที่ไม่เคยผิดถูกไหมอันนี้แม่หมอบอกแทน เอฟ ซี เลยถ้าอย่างนั้นทำไงชีวิตฉันเป็น The Sun เธอจะมาเอาอะไรกับฉันทำให้ฉันเจ็บทำไมชีวิตฉันมีดีทุกอย่างแล้วฉันเป็นคนที่สำเร็จได้ด้วยตัวฉันเองฉันมีความสุขด้วยตัวฉันเองการที่ฉันมีเธอเข้ามาในชีวิตนั่นคือฉันยังโอบกอดความรู้สึก ห่วงใยเธอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันรักเธอขนาดไหนหรือว่ามันก็มันมีความรักเกิดขึ้นในนี้นะแต่มันไม่ใช่ Two of Cups เพราะมันยังเป็น Two of Cups ไม่ได้เพราะอีกคนนึงเขาคุณรู้สึกว่าความดีความปรารถนาดีของคุณและที่มีต่อเขาอะ มันเกินคำว่าเพื่อนไงคุณให้ใจไปแล้วแต่เขาไม่เคยทำอะไรเพราะฉะนั้นคุณก็รู้สึกว่าโอเคงั้นฉันพอฉันพอแล้วนะเพราะว่าถ้าการที่มีเธอแล้วเธอต้องมานั่งทำให้ฉันเจ็บอ่ะ ไม่เป็นไรฉันไปเองฉันไปก็ได้ต่อไปนี้เธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอเลยอย่างเงี้ยนี่คือฝั่งของคุณอุ๊ยคุณกอดอกเลยนะคุณเก้าถ้วยอ่ะคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองได้คุณกอดอกเลย แล้วแต่เธอ แล้วแต่เธอเลยเพราะฉันไม่อยากจะเจ็บกับการกระทำของเธออีกแล้วเก้าถ้วยคือคุณจริงๆตัวคุณเนี่ยมีตัวเลือกมากมาย แต่คุณแค่ไม่หันไปมองตัวเลือกพวกนั้นคุณให้โอกาสเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกคุณให้โอกาสคนคนนี้ในการวนกลับมาในชีวิตคุณอะซ้ำๆอะขอโทษแบบ กลับมาซ้ำๆอะเนี่ยถามว่าคุณมีตัวเลือกไหม The High Priestess กับเก้าถ้วยอะ The Sun อะมีสำหรับบางคนที่โสดด้วยนะถ้าเออเนี่ยตัวเลือกเยอะแยะคุณก็เลยแบบคุณกอดอกให้กับคนคนหนึ่งที่ว่าอืมนั่นแหละ ยังไงก็แล้วแต่คุณจะเอาเธอจะเอายังไงก็แล้วแต่ฉันอยู่ในพื้นที่ของฉันอืมอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะคนมันจะจบแล้วนะตอนที่สามอ่ะสุดท้ายแล้วคนคนนี้จะทำยังไง Justice เขารู้ว่าคุณตัดจริงอ่ะเขาจะรู้เขาจะรู้ว่าคุณตัดจริงคนคนนี้จะปวดหัว ถ้าเกิดคุณเงียบหายไปแม่หมอไม่แน่ใจว่าสำหรับบางคนเงียบหายไปกี่วันนะนะแต่เขาจะเครียดตอนนี้เขาเครียด เขาเครียดแล้ว The Devil เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอ่ะเขาอยากขอโอกาสอยากให้คุณทักเขาไปเขาพยายามส่งกระแสจิตว่าทักฉันมาหน่อยได้ไหมแต่คุณไม่ทำอ่ะเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเขาจะทำอะไรออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะใน TikTok เมื่อกี้จะมี ตอนที่สองเนาะโดนโดนโดนอะไรไม่รู้ที่เกี่ยวกับละเมิดลิขสิทธิ์เลยไม่รู้แม่หมอก็เลยต้องต้องตัดตอนที่สองทิ้งไปในใน TikTok ก็จะเหลือแค่ ตอนที่หนึ่งกับตอนที่สามแม่หมอก็เลยมาอัดเพิ่มเป็นตอนที่สี่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อให้ก็ได้แต่ตอนที่สองก็ต้องต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะมันไม่สามารถที่มันจะข้ามขั้นข้ามบางตอนไปถ้าเพื่อนๆงงสงสัยว่าอยู่อยู่เขามาวิ่งตามได้ไงอ่ะในตอนที่สองอ่ะมันมีไพ่ของ คนวิ่งตามมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไพ่ใบเนี้ยนะคะเป็นไพ่ใบนี้ที่ว่าเขาจะทำยังไงเขาจะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ตามตามคนคนหนึ่งอ่ะ เพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ย สิบอันนี้แม่หมอย้อนให้ในตอนที่สองที่โดนตัดทิ้งออกไปนะคะเพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยตอนนี้เป็นสิบไม้เท้าซึ่งก็คือฝั่งของคุณก็คือคุณรู้สึกคุณเหนื่อยคุณแบกคุณหนักคุณไม่อยู่ละคุณไปละคุณรู้สึกว่าคุณคุณคุณไม่อยากเครียดกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้วฉันมันไม่มีคุณค่าอะไรฉันงั้นฉันไปแล้วนะสำหรับเธอฉันถูกมองเป็นแบบคนที่ไร้คุณค่าหรืออะไรก็ตามงั้นคุณก็ไม่อยู่ตรงจุดเดิมแล้วคุณก็พร้อมที่จะ move ไปในเอ่อ move forward ไปข้างหน้าของคุณนะคะนะคุณก็จะไปไปตามทางของคุณนั่นแหละนะแล้วคนนี้พอเขาเริ่มรู้ว่าคุณคุณไปแล้วจริงๆคุณไม่เอาแล้วคุณคุณคุณจบแล้วคุณคุณพอคุณเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะเพราะสิบไม้เท้าเกิดขึ้นในฝั่ง ในพลังงานที่เขามองนะว่าคุณไม่อยากต่อละคนคนนี้จะต้องตามกลับ อันนี้คือย้อนกลับมาในตอนที่สองที่โดนตัดทิ้งให้นะคะ เพราะตอนที่สามมันไปขึ้นว่าเขาจะตามเขาจะ take action เดี๋ยวทุกคนจะงง คนนี้ว่าไพ่สองใบนี้ขึ้นมาคือว่ามันมีพลังงานของการวิ่งวิ่งไล่ล่าเพราะเขารู้สึกว่าถ้าตอนนี้ถ้าเขาไม่ทำอ่ะเพราะว่าคุณเป็นคนที่คอยตามมาตลอดเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเขาไม่ทำอะไรเนี่ย คราวนี้มันน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรมันมันมันต้องเกิดจริงขึ้นแน่ๆคือทุกอย่างจะจบลงจริงๆในช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตมาด้วยกันหลายๆปีอ่ะมันจะพังด้วยแค่การกระทำบางอย่างเนี่ย เขาจะเขาจะรู้สึกเสียดุลและสูญเสียนะเขาจะเสียดุลไปเลยอ่ะ Page of Cups เขาจะรู้สึกว่า สิ่งที่อยู่ในใจสิ่งที่ที่เป็นความจริงในในลึกๆในใจของเขาเขาไม่ได้พูดออกไปอ่ะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ไหวเขาอะทำอะไรเขาอยากจะปรับเปลี่ยนและขอโอกาสคุยกันปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะต่อให้เราจะไม่เข้าใจกันมากแค่ไหนอะแต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะให้คุณในสถานะอะไรยังไงแต่ว่าเขาก็ยังใจใจลึกๆของเขาอะเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่นะแม่หมอมองแบบนั้นนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะได้นี่เรามาดูว่าจริงๆแล้วทำอะไรนะคือเขาอยากวนกลับมาแล้วเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวคุณเป็นคนที่มีความอดทนในความสัมพันธ์เนี้ยมากถ้าเขาคิดเป็นนะนะ ถ้าเขาตื่นรู้ได้เขาจะรู้ว่ามันไม่มีใครอดทนกับพฤติกรรมบางอย่างอันเนี้ยที่เกิดขึ้นได้หรอกอย่างเงี้ยแล้วก็ The Devil ก็ขึ้นมานะเหมือนเหมือนตอนที่สามจะขึ้น The Devil ว่าเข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 านึกถึงแล้วเขาก็ยังอยากที่จะแบบนึกถึงความผูกพันอะไรบางอย่างนะถ้าเขาได้อยู่กับตัวเขาเองจริงแล้วถ้าคุณเงียบจริงๆคือใจของคุณนะคุณไม่ได้เล่นเกมใส่เขาหรือว่า เอ่อมีมีแบบต้องการทำให้เขา รู้สึกอะไรยังไงหรอกตัวคุณเองแค่รู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณเหนื่อยมามากพอแล้วคุณก็เลยพักนั่นแหละเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องการต้องการสิ่งที่มันขาดหายไปเนี่ยตัวเขาจะเป็นสี่ดาบนะแล้วหัวใจวางอยู่อ่ะตอนนี้เขาก็เริ่มรู้สึกแล้วล่ะแม่หมอมองว่าเขาน่าจะอยู่คนเดียวแล้วก็น่าจะคิดทบทวนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าคุณเงียบหายไปสักสี่วันน่ะแม่หมอมองว่าสักสี่ถึงหกวันน่ะมันจะมีการเกิดการที่นิ่งเงียบแล้วเขาจะรู้สึกถึงวันเวลาเก่าๆที่คุณน่ะเป็นฝ่ายเติมให้เขาอ่ะเขาอ่ะได้รับจากคุณตลอดเลยคุณเป็นฝ่ายเติมให้เขาตลอดเลยนะความรู้สึกไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องเงินทองนะเราอย่าไปมองเรื่องเงินทองให้มองความรู้สึกความใส่ใจแล้วก็การทุ่มเทที่คนคนหนึ่งเคยมีให้เขาแหละว่าคนคนหนึ่งที่เขาเคยมองว่าไม่สำคัญไม่เคยเห็นคุณค่าตอนนี้กำลังจะไปละเพราะว่ารู้สึกว่ามันคุณทางฝั่งของคุณนะคุณยอมรับแล้วอ่ะในเมื่อคุณไม่มีคุณค่าพอคุณก็ไม่อยู่ตรงนั้นเพราะว่าตัวคุณเองมีคุณค่ากับคนมากมายไงตัวของคุณเองมีคุณค่ากับคนในครอบครัวของคุณเพื่อนคุณที่เขารักคุณคนดีๆที่เขายังรายล้อมอยู่ในตัวคุณยังต้องการคุณอยู่อย่างเงี้ยคุณก็เลยรู้สึกว่างั้นแล้วคุณจะมาทำตัวลดคุณค่าตัวเองไร้ค่าเพื่อใครบางคนแค่คนเดียวเนี้ยหรอกับคนแล้วคุณจะต้องมานั่งพยายามให้กับคนคนเดียวอย่างเงี้ยหรอที่เขาไม่เคยทำอะไรให้คุณรู้สึกเติมเต็มหัวใจ ในวันที่คุณแบบเจ็บปวดหัวใจเห็นไหมในวันที่คุณแปดดาบอ่ะคุณรู้สึกอึดอัดในวันที่คุณมีปัญหาชีวิตในวันที่คุณมีเรื่องเรื่องที่ต้องเสียใจเรื่องที่คิดมากอ่ะเขาคนนั้นอ่ะเคยปลอบประโยปลอบโลมคุณไหมเขาเคยพูดคำพูดดีๆกับคุณไหมมีแต่ใส่คุณกลับแล้วก็เงียบหายไปไม่เคยสนใจ ในวันคือคุณเจ็บสุดแล้วอ่ะคุณคุณรู้สึกว่าคุณคาดหวังกับคนคนนี้ไม่ได้ต่อไปแล้วอ่ะแปดดาบคือคุณคุณคุณพอแล้วจริงๆคุณหลุดพ้นจากความอึดอัดนี้ไปแล้วสิบดาบคือ คือจบแน่ๆแล้วตัวเขาเองก็เป็นความอึดอัดจริงๆไพ่มันขึ้นฝั่งเขานะจริงๆเขาอึดอัดแล้วเขารู้สึกว่าเขาเนี้ยจบจริงเขารู้สึกว่าคุณคุณไม่คุณคุณไปอ่ะคุณไปจริงๆเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมีน่าจะมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะว่ามันไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่เราเคยทะเลาะกันอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งนี้น่าจะมีอะไรที่มันที่ที่ที่คนคนหนึ่งเขา เลือกที่จะไปแล้วจริงๆเพราะว่าก็ก็ก็ฝั่งของคุณพยายามเยอะพยายามพยายามจนรู้สึกว่า มันไม่ไหวอ่ะมันมันเสียใจกับสิ่งที่ที่ผิดหวังซ้ำๆผิดหวังคือไม่ได้ว่าให้เขามารักคุณนะผิดหวังกับการสิ่งที่เขาพูดออกมาหรือการกระทำของเขาออกมาต่างหากคุณไม่ได้มาว่าเขาจะต้องมานั่งรักคุณหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า คุณรับมันไม่ได้อีกแล้วอะค่ะคุณต้องถอยคุณต้องไปแล้วอะคุณต้องต้องเลือกต้องเลือกต้องไปอะมันมีคำพูดคำหนึ่งที่ที่อยากจะพูดคือถึงเวลาแล้วนะที่ฉันต้องไป อืมยังไงฉันต้องไปละไปไปตามทางของฉันเพราะว่าถ้าฉันอยู่กับเธอตรงนี้ฉันหนักหนักมากหนักและเหนื่อยสิบไม้เท้าหนักจริงๆเพราะฉะนั้นฉันก็คงไม่ไหวคนคนนี้จะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยบางอย่างมันจะไปแล้วจริงๆอ่ะ นั่นแหละนะคะเขาจะ take action แม่หมอมองว่าใช่ไหมเพราะคุณอ่ะถ้าคุณไปคุณหลุดนะคุณหลุดจริงๆ The Wheel of Fortune อ่ะเขาคิดว่าถ้าเขาเขาเนี้ยคุณไปอ่ะเขาเชื่อเลยว่าคุณจะไปได้เพราะคุณไปได้แน่ๆเพราะจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่มาเติมอะไรให้คุณไงคุณอยู่กับตัวคุณเองมายาวนานแล้วจริงๆอ่ะถ้าทุกคนมีสติแล้วทุกคนตื่นนะคุณทุกคนจะรู้เลยว่าตัวเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้อยู่ได้เพื่อเขาเพราะเขามานานแล้วคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองเพราะคุณคือ The Wheel of Fortune คุณเป็นทุกอย่างให้ตัวคุณเอง ไม่ว่าเรื่องอะไรคุณไม่เคยเอาภาระและปัญหาต่างๆในชีวิตคุณไปให้เขามาช่วยเหลือเลยนะเพียงแต่ว่าคุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคุณต้องมีคนคนนี้อยู่มันอาจจะเป็นเรื่องเรื่องความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะเกี่ยวกับโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเรามันเป็นการวนกลับมาเจอกันของโชคชะตาการที่คุณต้องมีเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปยึดสำหรับบางคนที่มาดูคลิปนี้นะก็จะจะเริ่มรู้สึกว่าฉันงั้นฉันขอหลุดพ้นนะจากความสัมพันธ์ที่ที่เป็นเรื่องของโชคชะตานำพา ตัวคุณรู้สึกว่า ถ้ามันจะเป็น twin flame จริงๆอ่ะคุณก็ไม่ขอเป็นละคุณตัดพลังงานนั้นทิ้งเพราะคุณไม่อยากคิดว่าพอเขาทุกข์คุณทุกข์อะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยสำหรับบางคนที่มาดูคลิปนี้คุณจะไม่สนใจละ soulmate twin flame คืออะไรคุณไม่สนคุณรู้แต่ว่าอะไรคือความสุขของคุณอะไรคือความสบายใจของคุณถ้าเขาเป็นความสุขให้แก่คุณคุณไปต่อแต่ถ้าเขาเป็นความ ทรมานใจหรือทำให้คุณต้องเป็นแปดดาบสิบดาบอยู่ล่ำไปอ่ะคุณเดินหันหลังแล้วอ่ะคุณไม่ตาไม่ไม่ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะคุณคุณยอมปล่อยเขาไปรอบนี้คุณยอมปล่อยจริงๆแล้วคุณก็คิดว่าไม่เป็นไรชาตินี้เราจะไม่เจอกันอีกแล้วไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณทำมาเต็มที่แล้วคุณไม่เสียดายอะไรเลยนะคะมันเหมือนกับคุณได้ชดใช้กับทุกสิ่งทุกอย่างไปจบหมดแล้วอย่างเงี้ยคุณจะหลุดแล้วล่ะ Wheel of Fortune ถ้าเขาคนนั้นไม่ตามคุณคุณหลุดแน่หลุดแล้วคุณจะเป็นแสงสว่างให้กับตัวคุณเองแน่นอนนะ คุณจะมีความสุขแม่หมอมองแบบนั้นนะคะอ่ะแล้วเขาในฝั่งของเขาอ่ะเขาอยากจะเอายังไงเนี่ยคนคนนี้รู้เลยว่าคุณคุณปิดกั้นความรู้สึกคนคนนี้จะตื่นจะตื่นเลยนะว่า คุณคุณแบบถ้าคุณเงียบไปประมาณสักสี่ถึงหกวันเจ็ดวันอะไรเงี้ยคนคนนี้จะเริ่มตื่นตื่นและเห็นอะไรบางอย่างว่าจะไม่มีคุณแล้วจริงๆอ่ะอืมมันไม่มีแล้วจริงๆอ่ะห้าเหรียญเขาจะรู้สึกเสียใจและเสียดายกับสิ่งที่เขาก็ทำแต่แม่หมอไม่รู้หรอกว่าเขาจะ take action ยังไงหรือว่าเป็นแค่ความคิดของเขาเพราะคนคนนี้ถากที่ผ่านมาไม่เคยทำอะไรเลยเพื่อเพื่อรักษาความสัมพันธ์มีแต่คุณนะที่ประคับประคอง แต่มันมีพลังงานบางอย่างนะที่เขาจะพุ่งพยานมาความคิดของเขาว่าว่ามันมันจบไม่ได้ถ้าเกิดเขาจบนะคือทุกอย่างคือพังแล้วก็มันมัน ถ้าเขาไม่ทำลายอีโก้ไม่ไม่ทำลายกำแพงใจของเขาความเป็นอีโก้ของเขาอะ คราวนี้เขาเขาต้องเป็นห้าเหรียญอะเขาจะไม่มีใครใส่ใจเขาอีกต่อไปแล้วคุณจะคุณจะตั้งกำแพงคุณจะไม่เอาเพราะคุณรู้สึกว่าถ้าคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมูฟได้สำเร็จไปข้างหน้าได้สำเร็จนั่นคือคุณสบายใจละคุณก็จะไม่อยู่ตรงนี้ละอย่างเงี้ยเห็นไหมคุณไปอ่ะคุณไปจริงๆนะถ้าเขาไม่ทำอะไรอ่ะเนี่ยดูดิแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคุณไปอ่ะแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาในวันนั้นอ่ะเขาไม่น่าทำเรื่องให้คุณต้องเจ็บเพราะว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยคุณตัวคุณเองน่าจะมีบางอย่างที่มันไม่สบายใจอยู่แล้วแล้วเจอเจอสิ่งที่เขาแบบพูดใส่เข้าไปอีกอ่ะคุณก็คุณก็พังอ่ะคุณก็ไปถ้าเขาคิดไม่คิดไม่คิดที่จะทำอะไรคุณก็ไม่ไหวแล้วจริงๆอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้อยากทำนะคนคนนี้กำลังคิดแล้วเขามีน้ำมีความเสียใจถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเขาไม่รู้สึกนะคุณเขารู้สึกนะสำหรับบางคนนะเขาเสียใจแล้วเขาเสียน้ำตากับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยแหละเขารู้สึกว่ามันมันพลาดจริงๆในคราวเนี้ยเพราะตัวคุณเองก็คงเสียใจแล้วก็น่าจะมีใครบางคนที่ร้องไห้อะตัวคุณน่าจะร้องด้วยแล้วก็เขาก็น่าจะรับรู้ถึงพลังงานของของความเจ็บปวดนั้นได้อะเขาจะต้องรู้สึกว่าเขาจะเขาจะโดดเดี่ยวนะอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาจะต้องอยู่คนเดียวแล้วหรอมันจะจบจริงแล้วหรือเปล่า The Death เนี้ยแต่ไพ่ใบนี้คือการตายแล้วเกิดใหม่นะคะ